มันโกหก
จะไปหาเมีย
มันจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอีกเมือง
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
เดี๋ยวถ้ามึงพูดอีกมึงโดนหนักกว่านี้อีก
ไม่รู้เรื่องเลยจ้ะพูดใหม่ได้ไหมจ๊ะ
อืม คือว่าเขา
เป็นอะไรจ๊ะ
มันมันเสี่ยวว่า โอ้ย
บอกเร็วเร็ว
คือ เขาเขาเป็นห่วงอรัญญาเขาเลยออกไปตามหาเขากลัวว่าสิงสาราสัตว์จะมากัดกินอรัญญา
จูบกูด้วยอ่ะ เขาไม่ได้ไปตามหาองค์หญิง เขาจะไปแต่งงานกับเมียมัน
เย้ย โอ้ยโอ้โอ
ถ้ามึง้พูดอีกมึงโดนหนักกว่านี้อีก
โอ้ยเบลถามจริงนะ
อะไร ทำไม
เวลาบาสเนี่ยมันไปหาหมอมาอยู่โรงพยาบาลเวลาพี่เป็นน่ะทำไมไม่เล่นกับพี่อย่างนี้มั่งอ่ะ ไม่จูบพี่มั่ง
กูอยากจะจูบนี่แหละแต่กูกลัวว่าจมูกมึงจะสูดหัวกูเข้าไปไง ทั้งตัวด้วย
อันนั้นจมูกแล้วน่ะ
จมูกเขา
นึกว่าคังคก
ไม่ใช่อึ่งไข่
เหมือนหรอมันไม่จูบมึงเลยเหรอ
เดี๋ยวถ้าใครพูดอีกนะโดนกูแน่ครั้งเนี้ย
คุณสอนราม
ทีนี้จะรู้เรื่องไหมคุณสอน
ช่วย
นี่นี่ตั้งใจฟังสอนรามคนเดียวเลยคือเขาบอกเขาเป็นห่วงเมียเขามาก
ราม ก็ฟังอยู่เนี่ยอย่าแย่งกันพูด
มึงเชื่อกูสิมึงก็บอกความจริงไปก็จบแล้วเขาไปแต่งงานกับอีกเมืองหนึ่งก็
เขาก็เลยได้ขับรถออกไปตามหา เนี่ย คือแบบกูบอกให้หุบปาก
โหแล้วแฉะด้วยวันนี้
มึงเป็นยังไงวะฮะ โอ้ ว้าว เย้ โอ้